เขมรเดือดร้อนหนักค่ะ รัฐบาลกัมพูชาโวยลั่น ไทยปิดด่านทำไม จ่อฟ้องศาลโลกซ้ำค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมสถานการณ์ล่าสุดค่ะหลังไทยปิดด่านนะคะ เว็บไซต์ เดอะพนมเปญโพสต์ค่ะ รายงานข่าวนะคะว่ากระทรวงกลาโหมไทยประกาศปิดจุดผ่านแดนในจังหวัดสระแก้ว ที่ติดกับจังหวัดบันเตียเมียนเจย และก็พระตะบองของกัมพูชาโดยให้เหตุผลว่าประเทศไทยได้ใช้ความพยายามทุกวิถีทางแล้วในการแก้ไขข้อพิพาทเขตแดน ตามหนังสือแจ้งจากนายคิมโสวรรณา กงสุลใหญ่กัมพูชาประจำจังหวัดสระแก้ว ถึงกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศของกัมพูชา โดยระบุว่าเช้าวันนี้ค่ะ ทางการไทยได้แจ้งการปิดด่านชั่วคราว โดยฝ่ายเดียวนะคะ เพื่อรอผลการเจรจาในข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชานายโสวรรณาค่ะบอกว่าพวกเขารายงานว่าการปิดด่านจะมีผลตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยด่านผ่านแดนและทางเดินระหว่างไทยกับกัมพูชาจะปิดชั่วคราว เพื่อรอวันเจรจาเกี่ยวกับข้อพิพาทเขตแดนระบุเพิ่มเติมว่ามีสาเหตุจากการที่กัมพูชาไม่ยินยอมเจรจาใน สี่ จุด ได้แก่ตาเมือนน้อย ตาเมือนใหญ่ ตาเคลเบย และก็มุมไบ ในที่ประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม เจ บี ซี ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน โดยกัมพูชาประสงค์จะยื่นเรื่องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ไอ ซี เจ แทนนอกจากด่านในจังหวัดสระแก้วแล้วทางการไทยยังเตรียมปิดด่านอื่นๆตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาอีกด้วยโดยสถานการณ์บริเวณชายแดนยังคงตึงเครียด โดยนายภูมิธรรมเวชยชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทย กล่าวหาว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเพิ่มความตึงเครียด แล้วก็เปิดเผยว่าแถลงการของฝ่ายกัมพูชาเกี่ยวกับการประชุมเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมาเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง โดยนายภูมิธรรมบอกว่าข้อเสนอเชิงสร้างสรรค์ที่อาจนำไปสู่การลดความตึงเครียดและสันติภาพถูกปฏิเสธ อีกทั้งยังมีการเพิ่มกำลังทหาร ซึ่งยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง ประเทศไทยจึงจำเป็นต้องยกระดับมาตรการและเสริมกำลังป้องกันชายแดน แล้วก็ย้ำด้วยว่าประเทศไทยจะไม่ยอมรับการละเมิดอธิปไตยไม่ว่าด้วยเหตุผลใด และพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มที่พร้อมกับให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารและหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ โดยทุกการปฏิบัติการของไทยจะยึดหลักความปลอดภัยและความสงบสุขของประชาชนในพื้นที่ชายแดนเป็นสำคัญ ไทยยังคงยืนยันไม่ยอมรับเขตอำนาจของ ไอ ซี เจ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม และย้ำว่าการเจรจาแบบทวิภาคีตามบันทึกความเข้าใจปี สองห้าสี่สาม ควรเป็นแนวทางหลักในการแก้ไขข้อพิพาท ด้านนายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนมาเน็ตกล่าวในงานสาธารณะที่จังหวัดรัตนคีรีในช่วงเช้าของวันนี้ว่ากัมพูชาจะส่งเรื่อง สี่ จุดข้อพิพาทเข้าสู่ ไอ ซี เจ เท่านั้น ส่วนพื้นที่เขตแดนอื่นจะยังคงใช้กลไกตาม เอ็ม โอ ยู เพื่อดำเนินการต่อไป ไม่ว่า ไอ ซี เจ จะตัดสินอย่างไร กัมพูชาจะยอมรับและปฏิบัติตาม เราไม่ได้ต้องการสงครามแต่ต้องการยุติข้อพิพาทอย่างสันติ นายมาเน็ตกล่าวพร้อมกับเรียกร้องให้ประชาชนทั้งสองประเทศ หลีกเลี่ยงการยั่วยุแล้วก็การกระทำที่อาจทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงพร้อมกันนี้ค่ะ สื่อกัมพูชายังตีข่าวสร้างความยั่วยุซะเองนะคะ โดยโพสต์ของเพจ The Cambodia Morning Post ค่ะ ลงข่าวว่า ข่าวด่วนประเทศไทยตัดสินใจปิดพรมแดนบางส่วนกับกัมพูชาในเช้าวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า โดยไม่ถามกัมพูชา คำถามก็คือต้องถามทำไม ด่านไทยแล้วทำไมต้องถามเขมรเพื่ออะไร ที่ไทยปิดเนี่ยเพราะว่าเขมรนะนะมีท่าทีไม่ลดละ ปากบอกไม่ต้องการสงครามแต่ก็ลุกล้ำไม่หยุดนะคะ กำลังเสริมเนี่ยเพิ่มฉ่ำเลยนะคะ ถ้าไม่ปิดด่านแล้ว แล้วชาวบ้านที่สัญจรข้ามแดนได้รับความเดือดร้อนขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ เขมรรักชีวิตของประชาชนตัวเองไหมไม่รู้ แต่ประเทศไทยต้องตัดสินใจเพื่อประชาชนคนไทยให้ปลอดภัยค่ะ